จะพามาเบิง ดอกซากุระนะครับนี่ เดี๋ยวข้ามไฟแดงก่อน ดอกซากุระออกแล้วนี่ เต็มอยู่งามขนาดเลย อันนี้สี่แยก อยู่ในเขต ชีวะนะครับ ดอกซากุระนะครับ เลยซูมเบิ่งให้ไกลๆ ออกพอดีเกินอาทิตย์นี้ล้นเบิดละ ครับงามบ่ เดี๋ยวสิพายางเบิ่ง รถบ่มีแล้วไปเลย โอ้ย บ่ได้ไปเที่ยวไกลน้ำเขาเบิ่งอยู่หลังโรงงานนี่แหละ ดอกซากุระหลังโรงงานเด้อนี่พุ่นน่ะ งามครับ สองข้างทาง เต็มเลยมีแต่ดอกซากุระ พุ่น นะครับ ครับ ดอกซากุระ กำลังบานสะพรั่งเลย นี่ งามหลาย ผู้ใดอยากมาเข้ามาเบิ่งก็มาเบิ่งช่วงเดือนสี่นะครับดอกซากุระอยู่เกาหลี นี่แหละ นี่กำลังสิย่างไปขึ้นขึ้นรถเมล์ครับ ไปรถเมล์อยู่ข้างหน้า โอ้งามครับเป็นอุโมงค์เลยบัดนี้เขาอุโมงค์นะบัดนี้นะ ย่างผ่านอุโมงค์ อุโมงค์ดอกซากุระ เต็มมีแต่ใบใบพันออก ใบยังบ่ออกครับ ใบยังบ่ออก คุณ เต็มอยู่ ต้นนี้ใบออกแล้ว เบิดอาทิตย์นี้นี่คือโลนเบิดแล้วเบิดแท้ มีอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียว เบิ่งยาวๆไปเลยนะครับนี่ดอกซากุระ นี่มันเป็นจังซี่แหละ งาม นี่คือจูมดอกซากุระ นี่ ดงนะดงดอกซากุระนะอยู่นี่นะ ผู้ใดอยากถ่ายรูปงามๆก็มาถ่ายได้นะครับนี่หลังโรงงานผมเอง เป็นทิวยาวเลย แต่นอกป้ายรถเมล์บัดทีนี้ ห่วยรถเมล์มาก่อนเถอะเนาะบัดทีนี้เนาะ ใบไม้กำลังเริ่มออกแล้วครับช่วงนี้ที่เข้าฤดูฝน ฤดูฝนแล้ว ฤดูฝนแล้วก็ฤดูใบไม้ผลิออก ฝนที่ตกใส่ดอกไม้ดอกไหล ใช่เนาะป้ายรถเมล์ เอ้า อ้าวเข้าอุโมงค์ซากุระอีกแล้วบัดนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง งามครับ นี่ละ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งดอกซากุระเกาหลีก็ประมาณเดือนสี่นะครับ กลางๆเดือน มีอาทิตย์เดียว นอกนั้นมันสิโล้นเบิด โอ้ย เบิ่ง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 ต้นนั้น งามครับต้นนี้แห่งขาว คุณนะ โอ้โหต้นนี้งามครับ ส่วนหลายเขาไปเที่ยวในโซเนาะเบิ่งไปเบิ่งดอกทุกซากุระ แต่ผมมาน่ะมาหลังโรงงานนี่หลังโรงงานก็หลายกัน ก็แต่ไปฮอดโทน แต่ละป้ายรถเมล์อยู่แต่ละ เฮ้ย อันนี้เขาปลูกน้ำข้างถนนนะครับข้างถนนเขต ชีวาทรงดัน ต้นนี้ใบออกแล้ว คุณ ยาวไปเลยดอกซากุระ มื้อนี้คนที่ขึ้นไปหาเที่ยวหลายมื้อนี้เพราะว่าตรงกับดอกซากุระออกพอดีอาทิตย์นี้ คนที่ไปหาเที่ยวหลาย อื้อหือสวยงามมาก คุณนะ ตุ้ม โอ้ฮอดเห็นป้ายรถเมล์แล้วบัดทีนี้ อย่ามาก่อนนะรถเอ้ย หนึ่งสองห้า ตัวนี้โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แหละครับ งามบ่ ดอกซากุระ งามหลายต้นเลย ถึงป้ายรถเมล์แล้ว นี่คือที่จอดรถป้ายรถเมล์นะครับ รอป้ายรถเมล์ รอรถเมล์มายี่สิบขีดหนึ่งครับไปอันซาน